ปีใหม่แล้วทำไมทำบ้านรกขนาดนี้เนี่ยฮะ
เอามีปัญญาซื้อตุ๊กตาก็ต้องมีปัญญาเล่นบ้างสิเธอจะมาเอาอะไรกับฉันนักหนาเนี่ยล็อกเพราะอะไรขวดน้ำเธอฉันเขวี้ยงเลยไหม วันก่อนตกแตกแล้วอันนึง วันนี้เป็นวันปีใหม่แล้วนะคะเราก็จะทำการเซอร์ไพรส์แม่วันนี้เราบอกแม่ว่าแม่เราไม่ออกไปไหนนะมันอันตรายคนมันเยอะหรือว่ามันจะอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเด็กอะไรมาเด็กอะไรมาก่อนหน้านี้เนี่ยแม่เอาตังเราไปแล้วประมาณ 30,000 นะคะดูซิรอบนี้MadamPam จะหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเรียกแม่มารอซิจะรับไหม ไม่รับ แต่ถ้าคนอื่นรับทันที ไม่เคยรับอันนี้คือนอยจริงนะเล่นแต่ไพ่ไม่สนใจกูเลย ชีวิตน่าสงสารปะล่ะแม่ไม่รักเลยอ่ะปีใหม่นี้ขอให้แม่รักอ่ะ ยังไม่รักเลย เดี๋ยวไม่ได้ทำได้อยู่ให้ข้าวแมวสักยัง ให้มากรุงเทพมาให้ข้าวแมว แม่คะ
จ้าจ้า
ช่วยอวยพรให้ทุกคนหน่อยแฟนคลับMadamPam เพราะว่าเป็นสิริมงคลให้กับปีนี้
เอาให้ลูก
ให้คนดูค่ะ
เอออ๋อให้คนดูให้แฟนคลับนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามMadamPam
ให้แฟนคลับ
ทุกคนรักน้องแพมให้มากๆนะคะปีใหม่นี้66ค่ะ
อะไร66คะ
ปี
อ๋อปี 66นะคะ
66 ปี 66นะคะ
ค่ะ
ทั้งผู้ให้และผู้รับได้รับพรอันประเสริฐ
ค่ะ
ได้รับสิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่นะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะแล้วอวยพรลูกบ้างสิคะ
ให้ลูกได้รับแต่สิ่งดีๆเหมือนเช่นกันนะคะ
ดีๆแบบไหนคะ
ให้แฟนคลับเยอะๆ
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ ได้
<laughs> ให้ผู้เฒ่าผู้แก่
ให้พร ให้พรลูก ได้รับแต่สิ่งดีๆ
ค่ะ
ให้มั่งมีสีสุข
ค่ะ
เงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ
คิดอะไรสมความปรารถนานะลูก
ฮะแค่นี้ใช่ไหมคะ
แม่รักแม่รักลูกบอกด้วยสิวันนี้
จ้า แม่รักลูกมากๆเลยค่ะ
เออนั่นแหละ
นะคะวันนี้เนี่ยแม่ก็มาอยู่กรุงเทพกับเราเพราะเราไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะเราอยากสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะและมีความสุขกันทั่วหน้านะคะสิ่งใดที่เลวร้ายขอให้พ้นผ่านสิ่งดีๆจงเข้ามาและที่สำคัญค่ะน้องแพมรักทุกคนนะคะรวมถึงน้องๆพี่ๆทุกคนด้วยที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แพมนะคะทุกเงินค่าใช้จ่ายที่ทุกคนจ้างหรือที่คนซื้อของหรือที่คุณให้แพมมาแพมก็จะใช้เงินนั้นให้เป็นประโยชน์มากที่สุดค่ะในการทำบุญทุกครั้งของแพมเนี่ยก็จะมีเงินของทุกคนเนี่ยเป็นส่วนร่วมด้วยและในวันนี้นะคะเราก็จะให้แม่เท่าไหร่เดียวคุณวิทย์
1,700,000ลูก
5,000
1 2 3 4 5แต่ก่อนหน้านี้ให้ไป 30,000 แล้วนะ
30,000เมื่อไหร่ลูก
อ่ะแล้วแม่ได้เท่าไหร่
15,000
15,000
เออ
แน่ใจเหรอ
ใช่
เนี่ยความจำเลอะเลือนแล้ว
ใช่
นี่นะคะเป็นเงินที่แฟนคลับให้หนูมาหนูก็จะให้แม่ 5,000 บาท
เฮงเฮงเฮงนะลูก
ค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> ได้รับแต่เงิน <laughs> เข้ากระเป๋าตลอด
มึงนี่ถ้าเสียงแบบว่าไม่เย่อย่างเงี้ยแสดงว่ายังไม่พอใจ
ต้องเพิ่มอีกลูก หยิบแล้วหยิบแล้ว
เลข8 infinity
อืม
อวยพรใหม่
ให้ได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงใจค่ะลูก
อันนี้จริงใจหรือเปล่าคะ ค่ะจริงใจนะคะสักคิ้ว2คนก็
ค่ะ
7,000 แล้วนะคะ
อ๋อค่ะรักลูกตลอดไปนะคะ
ค่ะ แล้วทำไมไม่รับโทรศัพท์ลูกบ้างล่ะคะ
อ๋อแม่ไม่ได้พกติดตัวลูก
อ๋อแม่ไม่ได้พก นะคะ
จ้า
อันนี้คือการแก้ไขนะคะด้วยการเอาเงินยัดแล้ว
โทรศัพท์ปัญญาหาตังค์ใหม่แล้วด้วยมันไม่มีเสียงด้วย
อ๋อจะซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกแล้ววันก่อนเพิ่งซื้อไปยังไม่ถึงปีนะคะ2คนค่ะ
อืม
สนุกไม่ไหวเลยขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะ
จ้า
แล้วคุณวิทย์เนี่ยไม่คิดจะขอบคุณแม่ฉันเลยเหรอ
ให้เจริญก้าวหน้า
ขอบคุณนะครับคุณแม่
จ้า รักลูกทั้งสองนะค
แค่นี้
ขอบคุณครับ
ะ
เนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็มาขอขี่ฟรีใช้มา 18 ปีไม่เคยตอบแทนพระคุณไม่เคยทำอะไรให้เลยนะคะขอบคุณคุณวิทย์มากๆเลยค่ะที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของแม่นะคะขอบคุณค่ะทุกคนแล้วก็รักทุกคนมากๆนะคะและเจอกันใหม่ทุกวันนะคะปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะดู
<laughs> ปีนี้
MadamPam กันด้วยความสุขค่ะ MadamPam จะอัพคลิปทุกวัน 7 โมงเช้านะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เย้บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะคะ